ค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องป้องฝ่ายสุขุสุขคนค่ะวันนี้ยกกี้สาวอุดรพาเพลินค่ะมีสไตล์ของเกาหลีแล้วก็แม่บ้านเกาหลีนะคะยกก็เลยจะมารีวิวให้พี่เพื่อนนะคะคือช่อง อาจารย์ชวลิตนะคะว่ารสชาติจะเป็นจังใดไผ่เกาหลีอันนี้จะเป็นสูตรของเกาหลีโดยตรงเลยค่ะนะคะจะมาลองเบิ่งว่าสูตรใดที่รสเด็ดกว่ากันนะคะเพื่อนๆเช้าอาหารแรกอาหารสวยก็มีซ้ำนี่นะคะ ผักกาดจิ้มจิหรือเขาเรียกว่าจิ้มจินะคะ ผักกาดดอง แม่บ้านเกาหลีกับลูกสะใภ้เกาหลีค่ะ จิ้มด้วยข้าวเหนียวค่ะแช่เองทั้งคืนแล้วก็หุงในไมโครเวฟค่ะหรือว่าหนึ่งในไมโครเวฟนั่นเองนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง กากหมูปลาหมึก2ตัวกับพ่อค่ะเพราะว่าทั้งถุงเหลือ2ตัวนะคะ ปลาร้าซับนี่ของโปรดของสุคนนะคะ หิวบ่หิวบ่หมู่เจ้า ค่ะมาเริ่มทานกันเลยนะคะว่า อู้น้ำจงหลวงเลย ผักกาดดองบ้านเฮาแต่ว่าเกาหลีเขาเอิ้นว่าจิมจินะคะ อันนี้จะเป็นของลูกสะใภ้เกาหลีอันนี้จะเป็นสูตรของเกาหลีจริงๆนะคะเผ็ดหน่อยเรามาลองเบิ่งกันนะคะว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากันแซ่บกว่ากันนะคะมา บ่ว่าหลายใหญ่ห้างค่ะพ่อแม่พี่น้องกินน้ำกันค่ะ ลูกสะใภ้เกาหลีนะคะเบิ่งเด้อแซ่บบ่ อร่อยค่ะ ยกชอบอร่อย เหมือนคล้ายๆกับผักกาดดองบ้านเฮานะจ้าเพื่อนๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง มานี่อันนี้สิเป็น อันอาจารย์แลบเพิ่นบอกว่าอันนี้สิเผ็ดแน่อันนี้จะเป็นสูตรของเกาหลีโดยตรงเลยนะคะ อุ้ย ตุยตุย โอ้โอ มา อันนี้เป็นสูตรของเกาหลีโดยตรงเลยค่ะมาซิมกันอ๋อ เผ็ด ขอข้าวเหนียวกัน เผ็ดจำปลาแดก อันนี้ถูกใจสำหรับข้อมากินเผ็ดค่ะนะคะ คนมากินเผ็ดแซ่บอยู่นะ ต่อไปค่ะ จะเป็นสูตรของลูกสะใภ้เกาหลีค่ะเพื่อนผู้ใดนะคะอยากได้สูตรวิธีทำนะคะก็กดเข้าไปช่องของ คุณชวลิตนะคะอาจารย์ชวลิต เพิ่นเป็นนักวิทยากรหรือบรรยายอาหารนะคะ ก็ล่องเขากดเข้าไปเบิ่งนะคะ วิธีทำนะคะอาจารย์ชวลิตอันนี้จะเป็นสูตรของลูกสะใภ้เกาหลีค่ะนะ แซ่บคนละแบบด้วยจ้ะ นะคะ สูตรสองสูตรสิบ่คือกันนะคะ อยากรู้วิธีทำจังไดก็เข้าไปของ ช่องคุณชวลิตนะคะ อาจารย์ชวลิตนะคะใต้คลิปตรงนี้นะคะเดี๋ยวโยกี้เฮ็ด ช่องน้อยๆให้นะคะ ว่าอาจารย์เพิ่นช่องใดเข้าไปติดตามอาจารย์ใดนะคะ ว่าวิธีทำแบบใดนะคะ สูตรอาหารหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อาจารย์เพิ่นทำเพิ่นก็ทำงานที่เดียวกับโยกี้ค่ะนะคะ ในครัวคือกันนะคะ เป็นนักวิทยากรของประเทศไทยเฮานะคะ เดี๋ยว อันนี้จะเป็นสูตรของ ลูกสะใภ้เกาหลีค่ะ ซิมอีกรอบ จะคล้ายๆกับ ผักกาดดอง หรือผักกาดคั่นผักกาดส้มบ้านเฮาน่ะจ้ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว อู้ตุ้ยปลาร้าก็เด้อ โอ้ยมือเขาจิบละ แบบ ปลาหมึก แล้วขอเขาหน่อยนึง ข่อยคือจำคนเดียวบ่เก่งว่ะ จำ เราลองให้เขาเนาะ เอาเนื้อติดมือ ปลาเล็กน้อยเอาเลย ค่ะ อันนี้ สำหรับคนมักเผ็ดค่ะ ถูกใจสำหรับคนกินเผ็ดนะคะเนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ข่อย สีกมากินนะ ดองเป็นหัวเลยนะคะเนี่ย ว้าวคุณนะ เบิ่งเบิ่งสิเผ็ดนะคะเผ็ดนะคะยอมรับว่าเผ็ดเลยแหละนะคะ ตุยโอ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  ร่อยค่ะและเผ็ด นะคะ โอ้ยไม่เอาเลย ผู้ใดเจนคอยกินข้าวน้ำมันเนี่ยคอยก็กินข้าวเลอะเทอะแต่ <laughs> โอ้ยเนาะเอาจำปลาแดก โอ้ย ปลาหมึกปลาหมึก ปลา เจ้า กากหมูจากกากหมู ครับ จำ จ้ะ สำหรับส่วนตัวยก จะอ้นสองอันค่ะ เมื่อไรอย่าห้างคอสวยเลยนะคะตอนเนี้ยนะคะ แซ่บครับ แซ่บทั้งสองอันละค่ะนะคะ ผ่าน ผ่านค่ะ ส่งใส่กันเลยเนาะพี่น้อง รีวิวให้แล้วสองอันผ่าน ใส่กันทั้งสองเลยจ้ะ ส่งกันไปเลย สุดยอด บางคนนะคะต้มใส่มาม่าได้ค่ะ นะคะจิ้มจิมาม่านะคะแซ่บหลายเด้อสิบอกให้นะคะ แซ่บคักๆเด้ อุ้ยเพิ่นก็ใส่ทั้งแครอทนะคะใส่แครอทฝอยน้ำนะคะแล้วก็มีต้นหอมพร้อมค่ะ แซ่บ แซ่บแซ่บจ้ะ รู้สึกว่าเพิ่นจะใส่ขิงน้ำนะคะรู้สึกว่ามีขิงพร้อม เทียมบางนิดนึงค่ะ จังไหนก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งนะคะในช่องอาจารย์เดี๋ยวยกฝากช่องไว้ตรงนี้ วิธีทำเจียมจินะคะของอาจารย์เพิ่นนะคะเข้าไปเบิ่งโลดค่ะจะได้เฮ็ดจะได้เบิ่งฝีมือนะคะอาจารย์เพิ่นเฮ็ดกับข้าวหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะเก่งสุดยอดจังซี่นะคะ แซ่บแซ่บค่ะแซ่บ ลูกกี้เฮ็ดบ่เป็นจ้ะ เอา อาจารย์เพิ่นเอามาให้ลอง นะคะรีวิวให้แซ่บคักแน่ นะคะอย่าลืมเข้าไปเบิ่งคลิปเด้อจ้าเด้อของอาจารย์นะคะ กดเข้าไปเลยนี่ค่ะวิธีทำจิ้มจิของแม่บ้านเกาหลีแล้วก็ลูกสะใภ้เกาหลีว่าเฮ็ดจังใดนะคะ ว้าคำนี่ไหม สุดยอดเลย แซ่บนะคะ บอกเลยว่า เลิศค่ะ สะอาดทุกลักอนามัยพร้อมนะคะเพราะว่าเฮาเห็นวิธีการทำแล้วก็ได้อยู่ร่วมกันพร้อมแล้วเฮารู้ว่าเพิ่นทำจังไดแน่นะคะ กินก็บ่อันตรายค่ะปลอดภัยไร้กังวลกินง่ายสบายใจนะคะ แซ่บจนลืมข้าวเหนียว แซ่บจนลืมปลาร้าคิดเบิ่งเอาเด้อ ขอยว่าผ่านมากๆเลยล่ะ perfect เลยเนี่ยแซ่บ ลองเข้าไปเบิ่งวิธีทำเด้อค่ะในช่องเพิ่น นะคะ แซ่บหลาย ประหยัดต้นทุนพร้อมนะคะบ่แพงดอกนะคะ แซ่บแซ่บ ความแซ่บไม่ปานใครค่ะนะคะ โต๊ะปลาร้าค่ะ ตุ้ยเข้าไป ปลาหมึกปลาหมึก ปลาร้า ตุ้ยเข้าไป การันตีค่ะ แครอทมีประโยชน์กินไปเบิด ปาดพ่อแม่พี่น้องแซ่บคัก ว้าว้าคำสุดท้าย แซ่บ ขาหมู ปาดพี่น้องแซ่บ นี่ ครับ แซ่บจริงๆค่ะนะคะเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วได้น้ำมัน บ่เกรงใจจับสดแล้ว บางคนเอาน้ำมันนี่ไปเฮ็ดต้มมาม่านะคะเวลาต้มมาม่าไปคนๆๆโอ๊ยแซ่บจังซี่เลยค่ะจังไดโยกิก็ ฝากคลิปของโยกีด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะอาจารย์ชวลิตด้วยนะคะ วิวนะคะผักกาดดองหรือว่าผักกิมจิของแม่บ้านเกาหลีให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนนะคะได้หูวิธีทำแล้วก็กินว่าแซ่บรสชาติเป็นจังใดนะคะเดี๋ยวยกจะใต้คลิปยกจะเอาชื่ออาจารย์ไว้นะคะเพื่อนๆก็ไปเบิ่งคลิปของอาจารย์นะคะว่าทำจังไดแน่ มื้อนี้อิ่มหลายค่ะอิ่มคักค่ะกินบ่ได้แล้วแซ่บแซ่บที่สุดในสามโลกค่ะการันตีได้นะคะกะจังไดก็ขอฝากคลิปนี้ของโยกีไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนค่ะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะจะบ่ได้พลาดคลิปครั้งต่อไปของโยกี้สาวอุดรพาเพลินค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยกี้ในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันนะคะในช่วงวิกฤตแบบนี้ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ